โลโล โอ้คือเขาต่ำอยู่ตลาดเนี่ยเนาะ
มาได้บ้านนี้นะได้
จับมาแล้ว
มีดเฮ้ยเขาจะได้มีด
เห็ดท้ายเห็ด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 
ย่าแม่เดี๋ยวนี้ย่าแม่
โอนอ่า เอ๊ะข้าวมันนี่
นี่เชิญ
อ่ะครับทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดีตอนเช้าๆอีกทุกคนเลย ไปส่งแห้งเขาก่อนมื้อนี้นะ เขาหน้าเขาแล้วแล้วบัดนี้ แล้วเขากลางยังเขางานบัดนี้ <laughs> สองสามรอบยังบ่แล้วคนเลย แต่มื้อนี้ไปส่งแห้งเขาก่อนแล้วไว้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องมาซอยคนเลย แล้วก็เฮาออกไปส่งแห้งเพิ่นมื้อนี้ ไปหาตูดกินต้มเป็ดต้มไก่กันมื้อนี้นะ
ไปซื้อเลยก็บ่ได้
เออ ทางบ่เลย อย่าโค้งไปตามคันนานี่ซั่นดอก ไปสองคนไปส่งแหงเพิ่นมาสองมือคนเลย ส่วนเราไปมือเดียวพวกเราไปสองคนเลย ไปสองคนแล้วมือเดียวถือว่าจบ แต่คนมาซอยหลายได้เหมือนนี้ได้ผู้ ระดับเกือบเป็นสิบนะมันเนี่ยบางทรงเนี่ย ดีบุรีสิบคนสิบปลายเพิ่นละ ป้าโตมันนี่คนหลายอีหลีมันนี่นะ โอ้โห นาบวินนี่แล้วมือเดียวแล้วมือนี่นะ
ดีแล้วนะ
ป้าโต
ดีแล้วคำแล้วนะ
คือบอกมาเกี่ยวผู้สาวหนนะ
โอ้ยบ่มีบ่มี
จงไว้เขาเมียงบ่ ผู้สาวมาเกี่ยวแล้ววะจากแล้วไหว
ยันเล็บมันหา
หาเฮาได้เด้อ
<laughs> เออ อ๋อแต่คือปิดคักแต่อันนี้
หาเฮาได้เด้อ
ฮะ โอ้ยากเบิดเบิดแถวแถวคิมทางแถวทางแยกกันหลายอยู่เท่านั้นนะ
ผู้แล้วแล้วก็แล้วได้
แล้วแล้วก็แล้วเนาะไวลีสบายคือเจ้าหันฝนบ่หำ
แซมทางบืนเฮ็ดไฟเสียง
เออ พายุพายุเข้าสี่มือซ้อนได้มื้อนี้ใด เออนับแต่มื้อนี้ไปนะ
จะลุก
<laughs> โอ้ยไวเด้อไวเด้อเท่านั้นเด้อทางนี้สิสุดคันละได้ เร่งมือเลยเด้อ
พันช้ามักล้านน่ะชะมักล้ากับชาพันเก็บผักคมน่ะ แล้วก็เฮ้อเชออี
ลุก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  <laughs> บุกบุกบุก อู้ยเลิกมื้อนี้คนหลายเยอะแยะเลยมื้อนี้นะอ่าตัวสปัดก็มามื้อนี้
มาน่ะแล้ว มาเอาแห้งหมูไปหน้าพระเจ้ามืออื่น
<laughs> เออมื้ออื่นบ่ของเจ้านะเออ
ไปข้าอยู่หน้าเล่าอีกเด้อมื้อเด้อ
เออ
ต้องการไปโลด มือฉันไม่ได้ไปเนาะกูชกแห้งเขานี่นะ ไม่ได้หอนมืออยู่น้ำลูกน้ำ
แล้วเฮอหนึ่งเฮานะ มาเฮอที่สองอีกบัดนี้นะป๊อตั้งหนาที่หนาว่าเขาบวินนี่
เขาหกติ
ป๊อตัว เขาหกตะคีมคันนี่เนาะนี่ ที่เลือก
ทั้งหน้าทั้งอันนั้นบอก
ทั้งหนาทั้งงามเขาเนี่ยกะเขาเต้เบิดนี่นะ สุดๆมาแล้ว อ้าวมาพี่เด้อมาพี่เด้อ ทางนั่งก็ได้
โทษเจ๊ไปเจ๊ มันไม่ได้ออกกลางเว้น ตาเพิ่นเปิ้นนุ่งมักเพิ่นมักไอ้สอว่ะ
กิน <laughs> กินแล้วทำงาน เปิดดูตู้นั่น โอ้ผู้เจ้าของบุกคุมเครื่องเสียงกันเนาะ
ผู้ซื้อไม่นะนะพ่อเอามาได้
ฟังเบิดมือคอยสิเฮ็ดเจือแน่ดีเจก็ได้ <laughs> ดีเจเฮดแอร์เห็นบ่นี่ เขากองก้นใส่เลยทางพุ่นนะเฮ็ดอันโนแอก็ดอนะดีเจนี่ นั่นเนาะ <laughs>
ครับนี่คือดาวบ้านดอนออนดีเจเบรกแตกครับ โดยดีเจก้องบ้องตื่นใช้ชลาในตาโศกรูปล้อพ่อประมาณหัวล้านพ่อสมควรทำหน้าที่ทำการแสดงพี่น้องเอ้ย
เพลงถือใจแล้วมาแล้วเนาะ <laughs> เพลงถือใจมาเกี่ยวเฮียงแล้วได้ <laughs> เอาเย็นเย็นบ่อ่าแล้วจัดให้จัดให้เอามาเย็นเอามาเย็นเบิดโมงแล้วเบิดโมงแล้วทุกคนเลย ขึ้นหากินข้าวกินน้ำก่อน พอดีประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วคนสี่โมงป่ายสี่โมงครึ่งนี่แหละเลิกการกัน หาลอยข้าวกินน้ำก่อนมื้อนี้มาหาตูดกินน้ำบวินมื้อนี้ <laughs> โอ้ยกินเรียบร้อยแล้วนี่กินเนาะขึ้นมาบ้านนี่ ไปก่อน หานางเปก่อน โอ้ย ทอดทอดทอดกล้วยไปนี่นะ
ทำมัน
ทานมันเฮ็ดเองป่ะนี่
บ่ละเขาไปจานเขา
เออ เออ คิดว่าเฮ็ดเองใช่แล้วอ่ะ กินแก้เมื่อยก่อน อืม ทอดมันแก้วคักๆ กินอันนี้นะ
ลงผักกันจอง
เอาเลยอันนี้พ่อตอนหับเขามือนี่นะ
บ่ได้
<laughs>
แกงไก่พี่เลอมี่เรียบร้อยครับพุ่น
คิดว่าลวกผักกันจองจ้ำแจวสันดอกโอ
เออลงผักกั้นจองกันแก้วก็ได้
ย อันนั้นแหละแนวมันแซ่บนั่น ตำแจวคักได้ไหน
เอาเอาลงบนนี้นะมน
โอ้เต็มเทียงอายะเนาะ คอยเราพอได้กินจะก้อนขนมนะ กินเซ่กินเซ่ บ่กินกะยาดอกคอยยังยานอ้วนอยู่
มือกล้องไม่กินกระยา
เออ เอาโลดโลดตามสบาย ยานสุเจ้าบ่อิ่มดอกยงไว้สุเจ้ากินซะ <laughs> เต็มเถียงคนในมื้อนี้นะสิบแปด สิบเก้าคนรวมเบิดอยู่นี่สิบเก้าเกือบซาว ลงป่าเด้อลงป่าเด้อเอามาเผากินได้มื้อนี้ได้
อืมเพิ่นเตรียมพร้อมเลย
ฮะ อันนี้ว่าลงเอาป่านะ
เพิ่นได้อูนางมานอนเว้นอีกเออ
อ้าว ชวนลงเอาปัวป่าเอาอูนางมานอนเว้น โอ้ยมาแล้วแล้ว
สายแนนสายแนน
โอ้ขึ้นหอมมะนาวขึ้นมาได้นี่ได้ อ่าตัว
มาได้ใช้มือกองหมด ถ้ามีขึ้นหอมมะนาวก็มีขึ้นมาเนาะ
เออโอ้
กล้องก็ได้
เคยเป็นตาแซ่บแท้นี่นะ ตัวทองอีกทองอีก เอาลูกอีกไปแดกนะยังไม่พอได้ไหนเออ จะเครื่องปลุกนี่ใส่หลายแซ่บหลายเลย เป็นนัวจะเครื่องถุงก็พอดอก
มาตัวก็จะ
อืม ของอยู่ของกินแล้วหลายขนาด
ขโมยรถ
จับมันแล้วไอ้นั่นนะ มักทั่วนะยำดู
จับต้นใกล้
งามเลยมักทั่วเรานะ
จับกล้วยนะเฮ้ยจับกล้วยขึ้นได้
เจ้าเชื่อทิพข้าวฉันเชื่อทงยาง
ฮนะฮนะกล้วยนี่กินนะ เห็นมาเด้อแบบนี้นะ
บอกินได้ดูกล้วยนั่น
กินไม่หมด
อ๋อ
มันน้อยใหญ่
กล้วยก็ใหญ่คนก็ใหญ่อยู่นี่
เออเดี๋ยวไปอยู่ มีแต่ลุ้นร้อยทั้งหมด
ไป
มีแต่รุ่นร้อยโลทั้งหมด
ไปเลย จากแล้วเอาพลโยมกินนะเลาะเลยได้บ้านนี้นะได้
บนบนยกยก
มีดเฮ้ยเขาจะได้มีด
เห็ดพายเห็ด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 
ย่าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวย่าแม่
เห็ดไหมอะไร
มันมีเนื้อปัด
โอ้คือเขาต่ำอยู่ตลาดเนี่ยเนาะ อืม
ตึงห้าคือ
เจ้าเห็ดกระแซบแล้วเจ้าก็เนาะ
แซ่บมาแล้วเอา
เออพอได้กินแล้วได้เบิ่งแต่โมดแล้วเป็นแต่แซบแล้ว
ย่าแม่
ไว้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 อยากกินได้นี่ใด โอ
จะได้ฮุบมันนี่ใช่
้ บ่ต้องตัดต้องติดมันนะลงรถ
มันหัดดิดเข้าตาเขา
เดี๋ยวบอกมา มีดนะที่เราพุ่งอีนี่นะ
บัดกินก็ตัดไปตัดมัน อืมโตนอ่ะ
เออพันยี่เลาะเลาะเรา
ยอดเลยบัดนี่
กินหมดเลย
เอ้ย เจ้าเขากินหมดแล้วเพื่อเลยเอาขึ้นมือ
เหรอ
อืม
แซ่บแซ่บหน้าผู้โคหนังไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะบ่
อืม
โคเชื่อสาวเถงนะ
เอ๊ะเช้าบัดนี้
มาได้กว่ากว่าให้เล็บมันลักไปงงเลยบ่
นี่สิครับรู้
เฮ็ดยิ้มยิ้มแน่ปูดลุ่นขอบคุณนะกะไว้เราเอากองแน่
ทำบ่ยากแม่ กูล้นก็ได้เฮ็ดหน้าบูดก็ได้บ่แซ่บได้
ยังกองเตะแน่
บ่แซ่บได้
อยู่ในขปุ้นนี่มันสิเข้ากองเจ้า
นะ
เราไม่ถ่ายเอาคนเราถ่ายเอากระซ่า
ถ่ายกับซามพี่โอ้ย
เอาชิมดูมา เอาชิมดู
เอาสิไหม
แม่เจ้ามาแน่
ชิมไปสลบ
ซีมรู้ซีมผู้อยู่ใกล้ก็ได้ ลองมึงดูเป็นจังได เป็นตะพานอยู่บ่
ชิมดู
คันบ่พานนี่ก็ถอกได้ส่ง
เลิกกระจอกนะขึ้นมาแล้วประเดี๋ยวนี้นะให้แล้ว จุกบ้านพกระจองนะเฮ้ยมอนโล
แซ่บบ่อ่ะตักตักตัก
เจ็บแล้ว
แซ่บเลย
มันยุบแล้วก็ย่าแล้ว
อืม
กินส้มได้กินส้ม
กินส้มเด้อ
เฮ้ยเข้าตี
อุ่นเครื่องก้อนนี่นะกินส้มมาซื้อ
คือบงนะ
อ่า หวยมันแซ่บจังหน่อยนี่ อ้าวเพิ่มของแซ่บ
เฮ้ยมักเอาบ้าง
กึบ
อืม
แซ่บปะยังบ่ โอ้ยลองดู
เพิ่มไม่ได้ผักกะหล่ำนะ
อันนี้บ่ปานใดนั่นเรื่องข้าวปุ้นนี่ กินซื่อๆนี่
ออกนะ
อืม
นี่จะเอิญฝานมาแต่ง แกแกเขามัดนะต้นคุมปิ้นปุ๊บ นอนตะแกรง
น่าเพราะว่าน่าจะโอน
บ่น่าจะห้อง
ได้แบบ มันเฮ็ดที่เฮ็ด
หืม
ยามพระเจ้ามันเฮ็ด
เจ้ามันเลย
พระเจ้ามันมาเฮ็ดนะ
อืม
ครับไม่ได้
อืม
ยามมึงครับ
บ่ พอขับไม่เป็นรถนะ
ดูตรงเลยบ่
อืมเพราะมันยังนะครับ
ขาดเข่าบ่ได้ได้อยากเข่านี่ อ่า
เอาเลย เข้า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 ไปยังกินอยู่นะ
แต่นี้ แล้วบวินบ่ได้กินเขาบาดนี่ เอามาโทษเลย
ทำไปนะ
กินข้าวง่ายกันว่ายากินสมได้ มันนี่ข้าวง่าย
ไปไหมช่วยข้าวเพื่อนนี้
แกงแกงไก่แกงเป็ดอันนี้บ่เป็นไก่นี่นะ แกงเป็ดที่มาฟัก ไก่เถอะบ่ไก่คือตัวใหญ่เถอะ
ไก่ภู
บ่อืม
คนกระจกบ่
มาแล้ว สมเราโกนอยู่ด้วยเถอะ
อากาศดีอีหลีบ่วินเลยฝนก็ตกอ่อยอี
กันน้อยบักเนอะ
<laughs>
เออมาปันให้ดงนี่
มามาเกี่ยวข้าวบ่วินนี่สบายแดดก็บ่ฮ้อนฝนก็ลิ้นนี่ คักเลยดิ
ชุ่มเย็นสิ
<laughs> ซุ่มกินเย็นเนินนะฮะ เขียวกินน้ำอิ่มแล้วพักผ่อนก่อนคนเลยแต่เล็กจังหน่อย จะค่อยลงไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำต่อคนเลย เบิดมือวันนี้นะฟ้าคืบ <laughs> สบายเลยเกี่ยวข้าวมันแดดบ่ฮ้อนคนเลย โอ้คักเลยวินเอ้ย บรรยากาศดีละ โอ้หากระตื่นหากระตื่นนอนคนเลย ก่อนจะลงเวียกโดบก่อน โมเมนแกงได้ไหน กาแฟกาแฟ <laughs> กาแฟล่ะนี่ กินรูอยู่แพงนะเนาะ อันนี้กินรูกันนี่ก็ใส่ถ้วยโลด
ไข่หนาวนี่
อ่าเด้อสุดยอดเลย บรรยากาศก็โคตรฟินเลยบรรยากาศก็ได้ ฝนตกแง่ๆ
มาเจ้า
อะไรอะไรเขาลงเวียกก็ได้ เลยกินกาแฟกาแฟเขาจะลงเวียกแล้ว เพิ่นยังนอนกวยอูเวยจนจนอยู่ ดีเจนี่หลับ น้อยหลับในเลยดีเจนี่ หลับลึกเนาะดีเจนี่เนาะหลับลึกขนาด เก็บดีเจดีเจกับตู้เก็บนี่ กาแฟกับเมียเพิ่นเอามาให้กินเลยนี่ น้อย เมียยังแพงอยู่เด้
อ้าม
ก่อยกาแฟให้กินอยู่ได้ เป็นเรื่องเป็นได้หวานอยู่บ่
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆเนาะ เมียคนก่อยกาแฟให้อร่อยจริงๆกำลังกำลังมวนตู้กับเบิร์ดแบต แต่บ่เป็นตาแล้วตู้นี่ เออ หูจักว่าแบตเบิดไว้เนี่ยก็ตู้เข้ามาดอก
ลงหัวหน้าพัก
ไก่ก็ไปต้มแกงแกง